สวัสดีค่ะ คาเฟ่ของเรายินดีต้อนรับนะคะ เชิญสั่งอาหารได้เลยค่ะ ผมขอคิดก่อนนะ อ่ะโอเคคิดไปเลยจ้ะ ไม่กวนหรอก5 วิต่อมา เฮ้ยทำไมคิดนานจังเลยเลิกกวนปั่นประสาทคนอื่นได้แล้ว เดี๋ยวคุณพูดเรื่องอะไรครับคุณผู้หญิง คุณพูดเรื่องอะไร เนี่ยก็คุณสั่งนานไงคุณสั่งอาหารนานอ่ะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้สั่งอะไรเลยนะคุณผู้หญิง เนี่ยรีบออกไปได้แล้วสั่งอ่ะหรือจะออกไป เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ผมเนี่ยชอบพิมพ์จุดมากเลยนะรู้ไหมว่าตอนผมพิมพ์จุดอ่ะมันเหมือนเด็ก5 ขวบอ่ะโอ้โหไม่รู้เป็นอะไรอ่ะผมชอบพิมพ์มากเลยไอ้จุดจุดจุดเนี่ย เดี๋ยวผมแค่จะสั่งอาหารนะครับคุณผู้หญิงก็รีบกวนนั่นแล้วก่อนที่ฉันจะเรียกผู้จัดการเนี่ยคุณควรจะหยุดกวนนั่นแหละนะรีบสั่ง เดี๋ยวผมยังคิดไม่ออกเลยคุณผู้หญิงเนี่ยคุณมีปัญหาอะไรนักหนาฮะผมยังไม่ได้คิดเลยผมยังอยู่ที่นี่ไม่ถึงนาทีเลยด้วยซ้ำ เนี่ยนี่คือวิธีที่คุณตอบรับลูกค้าเหรอ ขอโทษนะก็คุณยืนนานน่ะ ยืนนานมากเลยอ่ะเนี่ยรู้ไหมว่าคนอื่นอ่ะเขามาถึงปุ๊บเขาก็สั่งเลยอ่ะ เดี๋ยวผมเข้าใจนะนั่นเป็นเรื่องผิดพลาด ก็หยุดกวนได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวคุณผู้หญิง ผมไม่ได้กวนคุณผมไม่ได้มาปั่นประสาทคุณอยากเห็นไอ้คนที่มันกวนจริงๆไหม ไอ้คนที่มันกวนจริงๆมันอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยสวัสดีฉันอยากกินแซนด์วิชหนูเอาแซนด์วิชหนูมาแซนด์วิชหนู
ไอ้คุณพูดแบบนี้มา10 นาทีแล้วนะมันมีแซนด์วิชหนูสำหรับคุณ
แซนด์วิชหนูแซนด์วิชหนู
โอ้ยมันไม่ตลกเลยนะ
ฮะเอาแก๊สมาโอ้น้ำมัน
กลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรา เนี่ยคุณเห็นหรือเปล่าฮะคุณเห็นหรือเปล่าข้างหลังอ่ะนี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชายอยากให้เรียกผู้จัดการไหมไม่ คุณเรียกเหรอ เนี่ยคุณผู้จัดการคะคุณลูกค้าคนนี้เขากวนมากเลยค่ะเดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณ ไปดู กลับมาก็บอกแล้วกันนะ12 วิต่อมา อ้าวสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับมีอะไรช่วยไหมคะ เดี๋ยวบอกผมมาช่วยอธิบายได้ไหมผมไปเกรียนตอนไหน โอ้นี่คุณอีกแล้วเหรอใช่คุณเนี่ยแบนมั่วคุณบอกให้คนมาแบนมั่วคุณรู้ไหม ก็หยุดเกรียนได้แล้วนะค่ะฉันได้ทำงานหนักมากนะเดี๋ยวคุณบอกผมก่อนคุณผู้หญิงผมไปเกรียนคุณตอนไหน ฮะ ไอดีสำรองนั่นเหรอ เดี๋ยวผู้จัดการครับ บอกผมหน่อย ผมไปเกรียนตอนไหนครับ คุณผู้จัดการครับ ก็บาริสต้าบอกว่าคุณเนี่ยเกรียน เดี๋ยว เพราะว่าเขาบอกว่าผมเกรียน คุณก็เลยแบนผม ใช่ บาริสต้านะ ไม่เคยโกหกอย่างนั้นหรอก คุณรู้ไหม เดี๋ยว มันไม่ใช่เรื่องเลยนะ คุณครับ คุณ เนี่ย คุณ ทำไมคุณถึงทำอย่างนี้ผมยังไม่ได้พูดสักคำก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ Krabby Cafe นะ เป็นไงกันบ้างครับ คลิปนี้ครับ ก็เหนื่อยเลยครับ จริงๆอัดไป2รอบแล้วนะ ถ้าอยากให้มาพากย์อะไรแบบนี้อีกก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เหนื่อยมากเลย ไอ้จริงนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ผมรักทุกคนมากเลยมี HD Command ด้วยโอเคผมไปแล้ว บ๊ายบาย ลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เลยนะ ไม่งั้นผมจะตามไปถึงบ้านคุณ คอยดู กดกระดิ่งด้วย ไปละ บาย